มันมีการ์ดเสียง มันมีการ์ดเสียง การเสียงที่อังคณา มันสั่งการให้กู ไปเผาบ้าน ไปฆ่าคุณธานิน
เฮียเคยเห็นคนในรูปนี้ไหมเขาเคยพักอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เออใช่
ผมอยากขอเข้าไปดูห้องเขาหน่อยเฮีย
หรือจะรู้ทำไมเข้าของอะไรของมันนะถูกตำรวจค้นไปหมดแล้วแล้วหรือจะรู้อะไรอ่ะ เราก็ไปได้แล้วว่าไม่มีเวลาคุยเรื่องไร้สาระ ไป
เฮียค่ะคือว่าพี่เขาตามข่าวเรื่องนี้อยู่อะค่ะเขาอยากรู้ว่าห้องที่คนร้ายเคยอยู่หน้าตาเป็นยังไง เฮียช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ว่าไม่มีเวลาจริงๆนะหนูนะ ไปเถอะไป
ห้องนั้นเท่าไหร่เฮีย ผมขอเช่าคืนหนึ่ง พี่หาทางนู้นดู
ค่ะ ตำรวจเขาขนออกไปหมดเลยพี่เพชรไม่มีของของนายเรืองโรจน์เหลืออยู่เลยสักชิ้นน่ะ
หาดีๆเพนไม่อาจตกหล่นอยู่ก็ได้
ค่ะ ไม่มีจริงๆอ่ะพี่เพชร
ไม่อยากจะเชื่อเลย เราจะเอาผิดอังคณาไม่ได้จริงๆเหรอ
ไม่อยากเชื่อแล้วนะพี่เพชรว่าคนอย่างนายเรืองโรจน์จะรู้จักนับถือพระนับถือเจ้าเขาด้วย
อะไรนะ
ก็หนังสือสวดมนต์นี่ไงคะ
คนอย่างมันเนี่ยนะสวดมนต์
มันมีการ์ดเสียง มันมีการ์ดเสียง การเสียงที่อังคณา มันสั่งการให้กู ไปเผาบ้าน ไปฆ่าคุณธานิน
พิน
ฮะ
ทำให้โลกของฉัน ถูกเติมเต็มด้วยรักของเธอได้ลอยล่องไป ให้ใจได้ยินจงจำนองที่แสนอ่อนหวานรักของฉันที่มีอยู่เต็มใจ ให้เธอได้รู้เอาไว้ ต่อจากนี้เต็มใจฉันให้